เปิดชื่อย่อทนายยักยอกเงินแม่แตงโมงานนี้เดาไม่ยาก เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ แปด มกราคมที่สำนักงานทนายเดชาเขตคันนายาวทนายเดชากิติวิทยานันท์ พร้อมนางพนิดาสิริยุทธโยธินหรือแม่แตงโมนิดาและทนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายความของแซน วิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์แถลงข่าวกรณีนางพนิดาถูกทีมทนายยักยอกเงินหนึ่งล้านบาท และลอบยื่นฟ้องนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอและนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ต ว่าข่มขืนแตงโม โดยมีหลักฐานเป็นสลิปโอนเงินและจดหมายบันทึกส่งมอบเงินสดตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก่อนการแถลงข่าวทนายเดชาพูดคุยกับนางพนิดาพร้อมสวมกอดกันอย่างอบอุ่นโดยบอกว่าเราไม่โกรธกัน ยังคงรักกันเหมือนเดิมนางพนิดากล่าวว่าวันนี้มาพูดคุยกับทนายเดชาในสองเรื่องเรื่องแรกคือเรื่องที่ถูกยักยอกทรัพย์ อีกเรื่องคืออยากให้ทนายเดชากลับมาทำคดีแตงโมดังเดิมเนื่องจากคดียังอยู่ในชั้นศาลและทนายคนอื่นๆไม่เก่งแต่ทนายเดชาเป็นอาจารย์สอนกฎหมายมีความฉลาดและสอนเก่งโดยเรื่องยักยอกทรัพย์ต้องย้อนไปว่า ได้รู้จักกับนายชอหัวหน้าชุดทนายความของคดีแตงโมที่มีรองอธิบดีอัยการคนหนึ่ง ฝากตัวมาช่วยคดีที่ตนจะฟ้องร้องแซนกระติกและจอบว่าร่วมกันฆาตกรรม ก่อนตนจะถอนฟ้องภายหลังเพราะเสี่ยงจะถูกฟ้องกลับโดยนายชอเป็นเพียงที่ปรึกษากฎหมาย ไม่ใช่ทนายความในคดีเพราะยังไม่มีการเซ็นแต่งตั้งแต่นายชอกลับไปแต่งเรื่องเขียนสำนวนฟ้องเองว่าปอกับโรเบิร์ตข่มขืนแตงโม ซึ่งตนไม่ทราบรายละเอียดของสำนวนส่วนนี้เพราะเอกสารเยอะมากและยอมรับว่าสะเพร่าเพราะอ่านไม่ละเอียด เพียงแต่เซ็นชื่อไปเท่านั้นแต่ตนทราบผลของการชันสูตรศพแตงโมซึ่งระบุชัดเจนว่าไม่มีการข่มขืนเกิดขึ้นนอดังนั้นยืนยันว่าปอกับโรเบิร์ตไม่ได้ข่มขืนแตงโม นางพนิดากล่าวต่อมาว่านายชอได้หายตัวไปพร้อมกับยักยอกเงิน สี่แสน บาทซึ่งปอกับโรเบิร์ต จ่ายเยียวยาให้ตนในคดีแตงโมซึ่งนายชอนำเงินไปเข้าบัญชีของตัวเองต่อหน้าต่อตาโดยไม่ได้รับอนุญาต และยักยอกเงินอีกส่วนของตนและเงินโบนัสของทนายในคดีไปร่วม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รวมเงินที่ถูกยักยอก ห้าแสน ห้าหมื่น บาท ซึ่งตนจะไปแจ้งความที่สน.วังทองหลางในวันนี้ ส่วนค่าใช้จ่ายทั่วไปในคดีนี้มีค่าทนายความสามคนค่าเอกสารเครื่องปรินเตอร์คอมพิวเตอร์ และเงินค่าปลาสลิดหลายกิโลกรัมที่นายชออ้างว่าให้ตนซื้อไปฝากผู้ใหญ่ระยะเวลาเกิดเหตุตั้งแต่เดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตนยังไม่ได้ทำเรื่องถอนทนายความของคดีนี้ออก สำหรับปัญหาระหว่างทนายเดชาที่เคยเกิดขึ้นนั้นเพราะมีความเห็นในคดีไม่ตรงกัน คือตนเชื่อว่าเป็นคดีฆาตกรรมแต่ทนายเดชาเชื่อว่าเป็นเหตุประมาทจึงยกเลิกการแต่งตั้งเป็นทนาย ขณะที่ทนายเดชายอมรับว่าเพิ่งทราบว่านางพนิดาจะมอบหมายให้เป็นทนายในคดีอีกครั้งในวันนี้ ดังนั้นต้องไปศึกษารายละเอียดก่อนเพราะนางพนิดามาหาในฐานะที่เป็นเพื่อนกัน เนื่องจากตอนนี้นางพนิดายังมีทนายความอยู่ในศาลซึ่งตามมารยาททนายความแล้ว นางพนิดาต้องไปถอนทนายคนเดิมออกก่อนแต่ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นนั้นไม่ถือว่าผิดมารยาททนาย